ครับหลังจากที่เราได้พูดคุยกับ ผู้ที่ไม่ต้องการให้การมีการสร้างฝายสร้างประตูระบายน้ำแล้วนะครับเราจะมาพูดคุยกับพ่อ พ่อหลวงสมบูรณ์บุญชูนะครับซึ่งเป็นรองประธานผู้ใช้น้ำฝายพญาคำซึ่งตอนนี้มีการเซ็นให้ เซ็นชื่อใช่ไหมครับให้กับกรมชลประทานให้มีการสร้างประตูระบายน้ำแล้วเมื่อก่อนมีการคัดค้านด้วยและทำไมตอนนี้ถึงมีการเซ็นให้มีการก่อสร้างครับ
ครับที่ เอามาคัดค้านกันมาตั้งแต่ปี สี่แปด
ครับ
มาจนถึงวันนี้นะครับ แล้วพี่น้องชาวบ้านนะครับ จะมีการลงนามกันวันที่ เดือนเมษาวันที่แปดหรือวันที่
ครับ
เมษานั้นก็มีการคัดค้านกันขึ้นมาครั้งหนึ่งว่า จะบ่ฮื้อมีการ
สร้าง
สร้างและบ่ฮื้อมีการรื้อฝายนะครับ พี่น้องชาวบ้านก็มาห่อกันประชุมกันหลายๆรอบ
ครับ
จากวันที่แปดเมษามาเนี่ย ได้มาสี่เดือนครับก็ได้แจกหนังสือให้ชาวบ้าน มาอ่านจนถึงทนายความอัยการที่ในหมู่บ้านถ้าสร้างแล้วจะมามีการรื้อฝาย นะครับ จะมาให้มีการผลกระทบต่อพี่น้องตั้งแต่ ฝายตั้งบนนะตั้งแต่ต้าปะกูซบร้องฝายพญาอุดจนไปถึงฝ่ายวังปานเนี่ยคือทางชลประทานรับผิดชอบร่วมกับนายอำเภอทางผู้ว่าต้องร่วมกัน
สรุปว่าตอนนี้คือชาวบ้านเซ็นยินยอมที่จะให้มีการสร้างประตูละ
ชาวบ้านเซ็นยินยอมให้สร้างประตูระบายน้ำ
ครับ
นะครับแต่บ่ฮื้อมีการรื้อฝาย
ครับ
ฮื้อมีการซ่อมแซมฝาย
แล้วทางฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับพอฟังพ่อหลวงพูดอย่างนี้แล้ว มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
เอองบประมาณถามถามหน่อยว่าฝายยังมีอยู่แล้วทำไมเราเอางบประมาณจำนวนตั้งกี่หมื่นกี่พันล้าน
อือฮึ
ไปทำเสี่ยงกับการที่ว่าใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลทำไมเราต้องเอางบประมาณตรงนั้นไปทิ้งทำไม
อือฮึ
ไม่เอางบประมาณส่วนนั้นมาพัฒนาระบบเหมืองฝายให้มันให้มันดีขึ้น
อือฮึ
ในเมื่อฝายเดิมก็ยังไม่ได้รื้อ
ครับ
ก็แสดงว่าระบบเหมืองฝายก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
เหมือนกันนะครับ คือ การที่ไม่รื้อฝาย ก็แสดงว่าฝายยังต้องใช้งานอยู่
อ่าฮะ
แล้วจะสร้างประตูระบายน้ำทำไมก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
ก็เอาเงินไปสร้างฟรีๆเสียเงินโดยไม่จำเป็น
อือฮึ ครับ
ครับส่วนส่วนผมว่าที่ที่ผู้หลวงสมบูรณ์เอ่ยมาบอกว่าแต่เจ้านี่บอกว่านายอำเภอกับผู้ว่าราชการเนี่ย อันนี้นะครับปากลอยๆครับถ้าว่าคุณรับปากว่าจะมันสร้างแล้วปุ๊บเนี่ยบ่มีปัญหาคุณต้องมาเซ็นสัญญาอยู่ที่ไหนคุณขุด ตายคุณก็ขุดออกมาแน่อันนี้นี่ได้เนาะเพราะว่าประเดี๋ยวนี้สัญญาลอยๆแบบบ่มีอย่างเลยไง
อือฮึ อือฮึ
ผู้ว่าเชียงใหม่เนี่ยมันจะย้ายไปเมื่อใดเนี่ยผู้ว่าเชียงใหม่อายุเท่าใดแล้ว
อือฮึ
ย้ายมาไม่มาประเมินกับไปนั่นแหละนะครับ
ครับ
นายอำเภอมาประเมินกับไปนะอันนี้นี่ผมว่าถ้าว่ามีสัญญาลอยๆเนี่ยผมผมบ่มั่นใจในในภาครัฐที่จะมาสร้าง
ครับ
นะครับครับ
ของพ่อสุวิทย์
เพิ่นเซ็นนะสัญญานี้เพิ่นเซ็น
ครับของพ่อสุวิทย์
ผมผม
มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับตอนนี้คือชาวบ้านที่ฝ่ายพยากรรมที่เซ็นละ
ผมมีความเห็นว่า ทำไมจะต้องมาทำลายน้ำปิงโดยการที่มาสร้างกับประตูระบายน้ำอ้างว่าเพื่อการท่องเที่ยวตัวเนี่ย
อ่า
ผมมาหันตัว
ทางพ่อหลวงเองนะครับพอทางใต้เขาเขามีความคิดเห็นอย่างนี้นะครับทางพ่อหลวงเองจะมีการชะลอในการ พูดกับชาวลูกบ้านไหมครับ
ก็ตอนนี้ตอนนี้นะครับผมเขาไปเซ็นสัญญาวันนั้นนะครับลงนามวันนั้นผู้ว่าก็บอกไปยอม เซ็น นะครับวันที่เก้า
ครับ
นะครับก็หมายความว่าผู้ว่าก็บ่รับรู้ในการที่จะ มีการบำรุงรักษาฝาย นะครับหรือว่ามีผลกระทบใดๆตามที่ข้อตกลงที่ถ่ายมาฮื้อนะครับว่าถ้ามีผลกระทบ ต่อตัวประตูน้ำเนี่ยหมายว่าอยู่ทางใดเนี่ย สิ่งใดๆก็จ้างนะครับ หมายว่าสิ่งแวดล้อมน้ำเน่าน้ำเสียอย่างกระจ้างนะครับ ต้องรับผิดชอบครับแต่ผู้ว่ายังบ่หันมาเซ็นนะครับแล้ววันจันทร์เนี่ยครับวันจันทร์นี้ผมก็จะเข้าไปถ้าเปิ้นบ่าถ้าผู้ว่าบ่ยอมเซ็นหมู่ชาวบ้านก็จะยกเลิก
อ๋อเพราะว่า ยกเลิก
ครับ
อ่าฮะ
ยกเลิกการแปลง
ครับ
นะครับ
แล้วจะมีการพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ปลายน้ำหรือครับหรือว่าแขกที่ทั้งสี่ท่านนะครับที่มาพูดคุยกันวันนี้คือเขาไม่ต้องการสร้าง
ครับ ตอนนั้นเราก็จะได้ฮ้องกันมาอู้แล้วครับว่าถ้า ผลกระทบเกิดขึ้นแบบเนี้ย ถ้าผู้ว่าบ่บ่ยอมเซ็นเพราะว่าวันที่เก้ามาแล้วนะครับวันเลยเวลามาแล้วถ้าทางผู้ว่าบ่บ่ยอมรับรู้เรื่องเนี่ยก็เหมือนกับว่าผู้ว่าก็ปฏิเสธการดูแลรักษาเมืองฝายที่จะมีผลกระทบต่อพี่น้องในจังหวัดเชียงใหม่ โดยตรงเลยนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือการพูดคุยในเรื่องของการที่จะสร้างหรือไม่สร้างประตูระบายน้ำบริเวณฝายพญาคำนะครับซึ่งทางผู้ที่ดูแลฝายพญาคำเองนะครับก็ยังไม่สรุปนะครับถึงแม้ว่าจะมีชาวบ้านมีการเซ็นไปแล้วแต่ก็ต้องรอจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อที่จะเซ็นอนุมัติวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกที่มาร่วมรายการทั้ง สี่ห้า ท่านมากนะครับขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับนั่นก็คือข้อคิดเห็นนะครับของชาวบ้านที่อยู่ลุ่มน้ำปิงนะครับเกี่ยวกับการสร้างประตูระบายน้ำบริเวณแม่น้ำปิงนะครับทั้งหมดคือท้องถิ่นสนทนาสวัสดีครับ